เมื่อกี้ เดี๋ยวเขามาสัมภาษณ์กันเมื่อกี้ไปไหนมาครับ โดนเลย
ไป ไปเอาแบบ มันนานเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะ
โทรหย่ำหัวอยู่สามสี่รอบคือซ่าเลยคือโดน
ลูกค้าเยอะแล้วก็
มาแล้วคันนี้ไปทางการปานไปเอียนลงฝนอยู่
ลูกค้าเยอะไม่เท่าไหร่แต่แบบที่เราเอามาน่ะ มันเยอะ
แม่น
เต็มคันรถอ่ะ
ไม่ปกติมันจะเอาแบบหน้าห้าสิบเลย แต่แต่มันไม่มีไง
อืม
ก็เลยได้เอาแบบสี่สิบกับยี่สิบเพราะมันจะได้หกสิบก็เทแค่ห้าสิบบัตรเท่านี้มันได้ไล่หลายบัตรเท่านี้ซับสนงงบัตรเท่านี้ก็บอกเจ้าของร้านนะมันสามสี่รอบเพื่อจะเข้าใจ ก็เลยได้มาช้า เพราะว่าแบบมันก็ประมาณเกือบสามสิบกว่าแผ่น
ครับผม
เกือบสามสิบแผ่นนะ แบบไม้พลาสติกไง
เอามาทำฐาน ฐานปู
อ่ะ
อ๋อ เอาถือให้นะถือให้
เดี๋ยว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 
Happy birthday
เกิดใครเนี่ย
Happy birthday to you
วันนี้วันเกิดใคร
เทียนดับหมดแล้ว
มาเดี๋ยวคอยเป่าเองมาเถอะนี่จุดไหมจุดไหม
ไม่ก่อนจุดไม่ก่อน
บุกสเอแอดมินนะคะสะพ้าย
จุดไหมจุดไหม
ย้อนหลังพี่เอ็มนะคะ
พี่เอ็มย้อนหลังนะคะจ่าเอ็มเนาะ
โอ้ย อันนี้ก็จะแม่นโอ้ย
ยัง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 
จ่าเอ็มน้ำตาไหลเลย
วันนี้น่าจะมีขนมมาอีก้เนาะ
โอ จ่าเอ็มน้ำตาไหลนะ FC
มันเป็นบังกะโพกป่ะนะ
จะสะพ้ายนะ FC
แบบว่าเป่าปุ๊บ ระเบิดโป้งใส่ตาเลย
โอ
จ่าเอ็มมีโรตีจะมาอีกไหมวันนี้
้สุดยอดมากเลยขอบคุณมากครับ ฮะ
โรตีจะมาอีกไหม
ไม่น่ามานะ
ต้องให้แดจังกึมไปคุยก่อน
ให้แดจังคิวเลยเหรอ
วันเกิดย้อน
ยาสันเตียนคนจุดก็ได้
คุยรู้เรื่องนะ
FC
แล้วคนจุดมันสั้น
ทำไมเราไม่ได้ท
มันหอน
เอาเอาถือในได้จีกินให้
ทำไมลูกการ์ตูนเป็นผู้หญิง
จ่าเอ็มไม่มา จ่าเอ็มมาได้วัน
อันนี้เขาซื้อมาเขาซื้อมา
โอ้เขาซื้อมา
ซื้อมาหาชาบูอ้าวไม่ใช่
มันลมมันไม่ติดโอ้แอดมินเซอร์ไพรส์นะคะจ่าเอ็มย้อนหลัง
ก็ตรงเกินไป
เซอร์ไพรส์มากเลยเมื่อกี้
วันเกิด นี่ค่ะ
ไปขนแบบเพิ่งมานะครับ
โอ้ยสูนแดดด้วยวะเกินลมด้วยวะ
ซึ้งใจจนน้ำตาไหลนะครับ
อ่ะพอละ อันหนึ่งก็พอละ
อ่ะเป่าเลยขี้ปวกเป่าเลยพอ
เอาเป่าอันเดียว มาเอ็มมา
ถึงหัวอีน้อยๆนี่นะ
เดียวพอ เดียวพอ
เออ
อันนี้คือซื้อมาหยอกด้วยนะคะ
มา
อ่ะสมมุติว่ามันเป็นไฟอยู่
เทียนมา
เออ
น่ารักมากเลย
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เซเลอร์มูนด้วย
เป่า เจ้าของร้านบอกว่าอ้าวเหมาะเหมาะ
Happy birthday to
ขอบคุณครับ
ย้อนหลังนะคะ ย้อนหลังนะคะ
you อ่าเป่าเลย เป่าเลยอธิษฐาน
เป่าเลย
มันเป็นระเบิดเด้
อธิษฐานก่อน
ยังยังยัง
อถ้าเป่าระเบิดตูมเลยเนี่ยนะ
อ่า
ขอบคุณทีมงานแอดมินนะครับ แอดมินของลุงพลป้าแตนนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ตอนแรกจะเอาเอลซ่าค่ะ
ค่ะขอให้พี่เอ็มมีความสุขมากๆ จริง ๆ อ่ะ
เออ
ไม่ต้องเป่าเลยงานนี้ลงเป่าให้แล้ว
เจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกว่า เหมาะกับ
เป่าแล้ว
พวกหนูมากเลยสีส้มไม่ใช่ซื้อให้ผู้ชาย
แต่มันไม่มีพวกไอ้อุลตร้าแมนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มีแต่ไม่เอา
ไม่มี
โอ้โห
มี
มีไหมที่มันใส่กางเกงในอยู่ข้างนอกไง
อ่าดับแล้ว
มี
น่าจะเอาแบบนั้นมาให้จ่าเอ็ม
ตัวเลือกมันมีสอง choice มีเอลซ่ากับเซเลอร์มูน
เอา
เอานี่กับไฟไปนี่
คุณน่าจะเอาเอลซ่าเนาะ
อ่ะสะพายกลางทุ่งกันเลยทีเดียวงานนี้นะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
เราเป็นกดหยุดให้แล้วหรอเปล่า
อันนี้กินเสร็จแล้วเอาไปเล่นต่อได้
อ่ะ เมื่อวานเราก็สะพายไปแล้ว
เราก็เอาเซเลอร์มูนไปเล่นข้างบนดีกว่า
ค่ะ เมื่อวานเราก็สะพายไปแล้ว
อ้าวโรตีมาแล้ว
ร้อนเลยตอน อ่าก็ขอให้จ่าเอ็มมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
เนาะ
เงินเดือนเพิ่มขึ้น
จ้าครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกาย
เยอะ ปังปัง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แข็งแรงย้อนหลังเด้อย้อนหลังจ้ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
อ่าจ่าเอ็มก็เกิดพร้อม
ลุงพล วันเดียวไม่ใช่พร้อม
วันเกิด วันเดียวกับลุง
วันเดียวกันคนละปี
แต่คนละปีนะคะจ้า
อืม
เป็นลุงเอ็มเลยนะ
จ้า จ้า
ถ้าพร้อมกันกับ
ถ้าพร้อมกันก็จะเราก็จะเรียกว่า
เรียกลุงเอ็มเอ็ม
ลุงลุงเอ็มนะฮะจ้า
อีกสักหน่อยก็ได้เรียกแล้วครับ
เออ
ครับขอบคุณมากครับ
สร้างว่าได้เนาะข่อยก็ว่าบ่โดนดอกข่อยว่า
ก็จะเป็นลุงนุ
เอาจริงสักหน่อยล่ะ
เออ ต่อไปก็เป็น
เซอร์ไพรส์มากเลย
ใจเย็น
ยายแอนนะ
อืม
จ้ะอืมจ้ะ
ส่วนแม่บุญทินก็จะเป็นทวด ทวดโอ้เป็นทวด
คุณ เออ
เมื่อกี้เห็นเปรี้ยวทำอะไรเนาะ
แม่มาต่อยก็จะเป็น
ยาย
งางอยู่ข้างรถ
ยายทวด
เห็นเหรอ
นะฮะ
เห็นดิ
เห็นอยู่เห็นตอนใด
ตอนยางมากนะ
ตอนมาฮอดบ่
อืม
โอะละหนึ่ง
ไม่เขาอุตส่าห์อยู่แบบซื่อๆแล้วนะ
นั่นบอก
เขาบอยห้อยหูเด้ว่ามันมีมีเค้กมาให้เจ้าเด้เออ
ข่อยข่อยก็เนียนได้ข่อยน่ะ
เออ แต่คอยนี้
อ่าแล้วก็เป่าแล้วแล้วก็
สงสัยทีเดียวเลยแหละ
โยนทิ้งครับผม
เออ ว่าทำไมเจ้าเป็นผู้ชายทำไมเจ้าถึงเอารูปการ์ตูนผู้หญิงมาใส่นั่นน่ะ
ก็คนเลือกเป็นผู้หญิง
ต้องถามคนซื้อไงอันนี้ผมไม่รู้เลยเนี่ย
เออ นั่นแหละ
ต้องทำท่าเหมือนไหมคะ
ไม่รู้ว่าเขาสื่อว่ายังไง
ต้องทำท่าเหมือน
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดเฮ็ดท่าดูล่ะ
สเปคพี่เอ็มหรือเปล่า
เออ
โอ้น่ารักน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นหยังวะคนนี้วะอาการมันเป็นแนวใด
นี่ใช่ไหม
เนี่ยแม่นอาการเพิ่นเป็นแนวใดแต่เช้าๆล่ะ
แอนเป็นคนเลือกแน่เลย แอนเป็นคนเลือกแน่เลย
เพิ่นเป็นหยังข้อยสงสัย
ก็แนนอ่ะ ให้เอาเอ่อสไปเดอร์แมน
เออ
เอ้าจะซื้อ
อ่ะนะคะ
จะจอดเซเว่นจะซื้อน้ำน่ะกินแมันบ่
มันมันก็หักมุมหักมุมหน่อยเนาะ
เราอะชอบอันนี้
อ่ะตอนนี้เคลียร์เรื่องเค้ก
บ่
มันค่อยหัก
ก็เลยเอาอันนี้ให้เพิ่น
นิดนึงนะ เพราะว่า
มันค่อยหักมุมหน่อย
เค้กจะเป็นรูปผู้หญิงนะฮะก็เลยต้องเคลียร์กับแอดมินให้ชัดเจนนิดนึงนะ
อืม เบิ่งพี่น้อง
อ่า นะ
สวยสวยสวย
เอาไม่โฟกัสแล้วนะ
อ่ะจ่าเอ็ม
แม่พูดอย่างนี้แม่เอ็ม
ไป ตัดเค้กให้กับคุณลุงก่อนเลย
น้องๆเขาอยากให้จ่าเอ็มอะแต่งตัวแบบนี้บ้าง
อ่านะคะ
ได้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 
อืม
เออ น่าจะแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
น่านเห็นไหมแม่เดาถูก
ใส่กระโปรงด้วยนะ
ก็จ่าเอ็มก็เอาวิกมาแล้วก็ใส่แบบนี้ก็ใส่กระโปรงแล้วก็ใส่ชุดแบบนี้เลย
ถอดถอดเครื่องแบบสุดทหารใช้ใช้ใช้เครื่องแบบตัวนี้เลย
เห็นไหมน้องๆชอบใจใหญ่เลยนี่นี่มา
ทำได้หมดทำได้หมด
ไปเอาไปวางไว้นักแล้วละเขา
คราวหน้าเตรียมชุด
จ่าเอ็มไปตัดเค้ก
ว่า
หน้าแดงเลย
อ่าตัดเค้กให้กับคุณลุงเนาะนะคะค่ะ
เขาได้หยังกินข้าวในแกงเฮ็ดละโงกเบิดแล้วบ่
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สะพาย
เฮ้ยลูกเอาไว้แต่ป้าแล้ว
ย้อนหลังวันเกิดให้กับจ่าเอ็มนะคะ
อู้ย
FC ท่านนะคะเมื่อวาน
ผัดหมูอีกแล้ว เออทอดทอดยังบ่ทอดยังอยู่บ่
สุขสันต์วันเกิดอ่าขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงอ่า
อ่ะอ่ะอวยพรให้ผู้ให้ผู้ให้ผู้อวยพรให้แหน่
อ่ายศก็ขอให้สูงขึ้นเด้
ให้พ่อฟื้น
อ
อ่าพ่อฟื้นอวยพรให้แหน่
อ่านะครับ ก็เนื่องจากในวันคล้ายวันเกิดนะครับของจ่าเอ็มก็ขอให้จ่าเอ็มนะครับ มีความสุขความเจริญอ่าสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ยศก็สูงขึ้นกว่าเดิม
คร
นะคัรับ
บ สาธุสาธุขอบคุณหาฟื้นนะครับผม
ครับ
เฮาบ่มีแนวกินว่ะ
แกงเฮละโงก
อ่ะ
แกงเห็ดละโงกสิเหลือเพิ่นเอาไว้
โอ้ น่ารักอีหลีว่าเค้กเนี่ย
ให้ป้าแตน
ของเจ้าของร้านเค
เอาเอาเอาผ้ามาผ้าขี้ลืมนะมาผ้าแบ่งกัน
เขาบอกไหมว่างานวันเกิดผู้ชายผู้หญิง บอกเขาไหม
บอก
บอก
เราเลือกตัวนี้อ้าวเหมาะกับพวกหนูมากนะอ่าไม่ใช่ค่ะซื้อไปให้ผู้ชายแกก็เลยหัวเราะ
ที่สกลเหรอครับ
นะนี่น่ะ ได้อะไรก็งง
อ๋อตอง
แต่ก็เหมือนนะเหมือนนะ
ป้าดคือสื่อมาแต่ไกลแท้
เอาก็เยอะให้กินของเตางอยเนาะ
อืม
โอ้
ก็เยอะให้กินของสกุล
ของอร่อยอยู่ตรงนู้น
เอาเตาเตาง้อยกับสกลนู่นนะเตาง้อยกับสกล เจ้าจะฟ้าวเว้า
อำเภอ
เอามันไปเรียนสังคม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ็มเมื่อกี้เมื่อกี้รู้ไหมเมื่อกี้รู้ไหม
ไม่รู้
เกือบ
แต่เห็นเปรี้ยวอยู่
โอ้
ข้างรถอยู่
นึกว่าไปถอดล้อรถไถเนาะ
ถอดรถ
เห็นอยู่ข้างรถไถนึกว่าไปถอดล้อรถไถเอา
แต่ก็ถือว่าแผนนี้สำเร็จ
เซอร์ไพรส์โอ้โหเซอร์ไพรส์มากครับ ขอบคุณแอดมินครับผม ครับ ขอให้มีความสุขมาก ๆ ทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
อืมน้ำตาจะไหลแล้วนะ
เอาอีก ครึ่ง อีกครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมง
มาตั้งแต่กกอกเพื่อมาสิ่งนี้เหรอ
เซอร์ไพรส์นะครับ
คุยกันรู้เรื่อง
มางานนี้โดยเฉพาะเลย ไม่ไม่เขามีงานเขาอยู่เขามีเขามีงานของเขาอยู่
ให้เรามาเห็นงานเหรอ เออเดี๋ยวเราจะมีอะไรกินวะ
ก็มีแกง
กินกินทอดหมูปะ
เออทอดหมูทอดหมูเนอะ
ฮะ
ทอดหมูทอดหมู
มาไปหิวเขาวแล้ว
นี่เขาทอดเอง
ก็ไปเศร้าแบบแต่สิบโมงหุ่นอาจจะกลับมาหอดตอนเที่ยง